สวัสดีค่ะทุกคนชอน ทักทายหน่อย ทักทายแฟนคลับหน่อย <laughs> วันนี้จะพามาเก็บ หัวแก่นตะวันนะคะเพื่อนๆ หัวแก่นตะวันนี่มัน ล้มไปแล้วนะคะ แต่ว่า เราเห็นโคนมัน ชอนมาช่วยแม่ขุดก่อนมาแล้ว นี่ค่ะ สีตัดออกเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาขุดดู ว่ามันจะมีอะไรให้เรากินไหม ไม่มีเลย ตรงนี้ไม่มีนะคะเพื่อนๆ มันยังไม่ลงหัวเหรอ อ้าว ไม่มีค่ะ ไม่ประสบความสำเร็จในตรงจุดนี้ ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ มันมีเยอะ เดี๋ยวเรา เพื่อนมาดูนี่ อะไรเนี่ย เป็น มะเดื่อสเปนนะคะ เดี๋ยวเราจะมุดไปอีกที่หนึ่ง โอ้ยุงยุงยุง ยังมียุงอยู่นะคะ เอาไม่น่าเชื่อ นี่เราเห็นต้นมาแล้ว ต้นแก่นตะวันต้นนี้ อุ้ย มีหมกอื้อหน่อยน้ำค่ะ ฟักทองฟักทอง ไหนอะโคนต้นแก่นตะวันอะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะได้ไหม จะเอาไปทำผัดกะเพรานะคะเพื่อนๆ เอากระป๋องบอกย้ายมา กะว่าจะมากิน จะมาเอาหัวแก่นตะวัน แล้วมันอยู่ใสแล้วบะนี่ โอ้ย ยุง เห็นขามันอยู่นะ ไม่มีค่ะ เห็นแต่ฟักทองค่ะเพื่อนๆ เห็นฟักทองอยู่แล้ว เอาไว้สูงๆก่อน กระรอกกินเขา เอา ไอตัวนี้มาทำไมเนี่ย ไอตัวเนี้ย ฮะ มาเป็นเพื่อนหมามีไง <laughs> มาช่วยแม่ขุดเหรอ <laughs> จะเข้ามาทำไม ไหน <laughs> อยาก จะมาเป็นเพื่อนเหรอ <laughs> ไหวไหมนะไหวไหม ถอยละชอนไปไหนอะไม่อยู่เป็นเพื่อนกันแล้วไง ชอนอยู่เป็นเพื่อนก่อน <laughs> เดี๋ยวเราจะมาหากันตรงนี้นะคะ โอ้ฟักทองเน่าหมดเลย มาเดินมาทางนี้ก่อนมาเร็ว มาขุดทางนี้ มาเร็ว มาเป็นเพื่อนกันก่อนเร็ว มาเป็นเพื่อนกันก่อน come on มาได้ไหม มาดูมาลูกชาย เอ้ยมาเว้ยมา เนี่ยดูเพื่อนดูเลี้ยงหมาดิ มันพูดรู้เรื่องมากกว่าคนอีกนะ เหรอ อย่าเพิ่งไป <laughs> ไม่ไหว ชอน ไปไหน จะไปไหนเราอ่ะ ออกไปไหน มานี่ มาเก็บพริกมา เก็บพริกดีกว่าค่ะเพื่อนๆ พริกยังไม่หมดนะคะ อยู่ในกระถาง เหลือเต็มเลย หมดแล้วนะคะ ไอ้แก่นตะวันอะหมดความหวังแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่มี ดู ชอน เอา คืออะไร มาช่วยเก็บพริกเหรอ ฮะ ช่วยแม่เก็บพริกเปล่าเราอะ เนี่ยพริกเนี่ยมันเผ็ดนะ พริกยังเหลือเยอะอยู่นะคะ แก่นตะวันไม่ได้กินแล้วค่ะเพื่อนๆ เก็บพริกเก็บมะเขือไปกินเนี่ย พริกกำลังสุกเยอะเลย นี่คือปลูกใส่กระถางนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาช่วยหน่อย มาช่วยเก็บพริกก่อน ชอน ชอนเอ้ย มาช่วยเก็บพริกหน่อยสิ <laughs> ไม่มีเพื่อนจะเล่น ก็เล่นกับชอนนี่แหละค่ะ พริกเยอะเลย จะมาเปล่า มานี่ <laughs> เห็นนะ เออน่ารักนะเราเนี่ย พูดง่ายนะ ไปไหน เนี่ย มาช่วยเก็บพริกเนี่ย จะกินหรือเปล่า เอาให้ชิมมา เอาแม่ให้ชิม อ่ะ try some try some yeah เอา try some ลองดูดิ <laughs> อย่ามาแกล้ง เอาเนี่ย มันอร่อยนะ เอาเด็ดก่อนครึ่งหนึ่ง เอาเด็ดก่อนครึ่งหนึ่งเอา โกรธ <laughs> ชอน ไม่ได้แกล้ง อยากให้ชิม <laughs> ไม่แกล้งแล้ว ไปจะไปไหนก็ไป ไม่เป็นเพื่อนกับเจ้าแล้ว อ้าว บอกจะไปไหนก็ไปทำไมไม่ไปอ่ะทีนี้มานั่งอยู่ทำไม ไม่ต้องการเพื่อนแล้ว แม่ไม่เอาเพื่อนแล้ว เพื่อนไม่เล่นด้วยแบบนี้แม่ไม่เอาหรอก จะไปไหนก็ไปไป ไม่เอาแล้ว รอดอนมาก็ได้ ชอน รอดอนมาแล้วไม่เล่นกับชอนแล้วนะ ไหนหันหน้ามาก่อน ไม่ต้องมางอน หันหน้ามาก่อนเร็ว ชอน เอ้ย อะไรวะ มางอนอะไร ไอหมาขี้งอน เอามามะเขือนี่ก็ได้ มากินมะเขือเทศนี่ก็ได้มา ไม่คุยด้วยแล้วเหรอ <laughs> ไปละ มาดูฟักทองนะคะเพื่อนๆ ฟักทองนี่ออกลูกเยอะเลย เนี่ย ใครอยากจะได้แวะมาเอาได้นะ ก็แบ่งพี่แนนไป2ลูกเอง เดี๋ยวเก็บไปให้แกอีก จะสีจะปลูกไว้รอบเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ย มันมีลูกเนี้ย จะเก็บไว้ทำพันธุ์ ลูกใหญ่มากเลยเพื่อนๆดูดิ เนี่ยฟักทอง เชื่อไหม เพื่อนๆดูดิ Giant pumpkin ลูกฟักทองคางกบนะคะ แต่ว่า โอ้ยยุงกัด ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ เนี่ยเอาไว้ให้มันแก่ มันน่าจะแก่แล้วนะ เหลืองละ แต่ว่าเอาไว้หนาวๆก่อนแล้วค่อยจะมาเก็บ นี่ก็มาเก็บเศษๆ อันนี้สวนปะปายนะคะ จริงๆวันนี้ว่าจะมาทำ ว่าจะมาเก็บไอ้นั่น เดี๋ยวไปทำน้ำพริกกันเนาะ เก็บ มะเขือ เขาเรียกว่าอะไรนะ พริกหนุ่ม ไปทำน้ำพริกก่อน นี่ค่ะ นิดๆหน่อยๆ มะเขือเทศก็เหลืองๆ พอได้กินเด้อเพื่อนๆ เราปลูกไว้เยอะ ปลูกไว้เยอะไว้หลายพัน ช่วงที่มันหน้าร้อนน่ะนะคะ จะสี กลัวแมงมุมค่ะ ไม่ค่อยกล้ามา แมงมุมมันเยอะ เขามาดักกินยุงไง มุม ดูดิ ลูกเล็กๆก็มี เนี่ยลูกใหญ่ๆอ่ะ ฟักทองค่ะ คางกบ อันนี้มะเขือเทศ มะเขือเทศเยอะเลย ให้เขาขึ้นนะคะ เราปลูกไว้แค่ปีเดียว เดี๋ยวปีต่อไปเขาจะขึ้นมาเองนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ค่อยดึงหญ้า เราก็ค่อย รักษาให้เขา ลูกแก่ๆนี่เราก็หว่านไว้แถวนี้นะคะ เนี่ยลูกแบบนี้มันไม่ค่อยจะดี แล้วก็ทิ้งไว้ ให้เขาขึ้นนะคะ เนี่ยให้เขาขึ้นปีหน้า ลูกไม่สวยอะค่ะ เราก็เก็บลูกสวยๆไปกินเนาะ นู้นอยู่ด้านนู้นก็มี แมงมุมตัวใหญ่มากเลยอะ ตอนหน้าแล้งอะนะคะ ที่แบบ ตอนนี้มันเป็น ช่วง หน้า ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ย อยู่บ้านก็ อย่างนี้แหละค่ะ ของมะเขือก็ยังมีอยู่นะคะ ก็ยังมีให้เก็บ <laughs> นิดๆหน่อยๆพริกก็ยังมีนะจ๊ะ อุ๊ยอะไรเนี่ย ผักขม พริกที่พี่แนนแกยังเก็บไม่หมด พี่แนนแกมาเก็บให้นะคะ พริกปีนี้ มะเขือ เขือเทศมะเขือเทศได้เยอะเหมือนกัน กินไม่หมดหรอก พริกเนี่ย พริกเหลือเยอะเลยอ่ะ แต่ยังไม่เก็บค่ะ มันขึ้นมาอย่างนี้เลย ปลูกไว้ เพื่อนๆอันนี้จะให้ดู มะเขือพวงยังมีอยู่นะคะ แต่ว่ามีไม่เยอะจะสีตัดไปกินบ้าง เนี่ย เขาหนาวแล้วค่ะ หนาวเริ่มจะ ต้นใหญ่เลยค่ะ เนี่ย เยอะเหมือนกันค่ะ